ขยับขยับเข้าใกล้พี่บอยขยับเข้า
คะ
เข้ามาเลยครับ
อ๋อ
ขยับมานิดนึง
โอเค
พี่บอกนี่ค่ะ
มีใครอีก
มิเชลก็ได้
มิเชลมิเชลมิเชล
โอเค Okay.
ตรงไหน อ่าโอเค
Stay in the middle, not me.
<laughs>
โอเคค่ะ
ได้ไหม ได้ครับพี่ ไหมโอเค
อ่ะไอ้เข้มเดี๋ยวกูโยกโยกให้เอาไป
มา <laughs> โอเค
โอเคค่ะ
โอเคไหมครับผมครับ
พร้อมแล้วนะคะเริ่มเลยนะคะโอเคค่ะพี่วอค่ะวันนี้ในที่สุดโปรเจกต์ทวินมันจะสู่สายตาคนแล้วตอนนี้หนึ่งร้อยคนก่อนเรารู้สึกไงบ้างในฐานะที่เราเป็น
รู้สึกรู้สึกดีใจมากๆครับที่เป็นโปรเจกต์ที่เราได้ co-production เอ่อกับกับสิงคโปร์นะครับเอ่อก็คือจริงๆอยากอยากทำโปรเจกต์อะไรที่ที่ที่มันเป็นการร่วมมือกันระหว่างเอ่อประเทศหลายๆประเทศอยู่นะครับโดยเฉพาะในในประเทศในเอเชียด้วยกันนะครับแล้ววันนี้ก็เอ่อ ฝันเป็นจริงนะครับเอ่อก็ได้รับ เอ่อ ได้รับการติดต่อมามาเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะครับในเรื่องที่ที่จะทำ co-production นะครับร่วมกันจากสิงคโปร์นะครับเอ่อแล้วก็คือมันมี ด้วยด้วยความอาจจะด้วยความความที่เราเป็นทั้งเอ่อผู้ผลิตแล้วก็มีช่องโทรทัศน์แล้วก็มี streaming platform นั้นก็คือ วันดี เนี่ยนะครับมันก็เลยลงตัวกันนะครับแล้วก็เอ่อทำงานกันก็ก็มีความสนุกมากมีความเอ่อท้าทายแล้วก็มีความปรับ แล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเราก็พองานออกมามันก็เป็นงานที่ดีมากๆมันสนุกมากๆเลยครับก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณทาง ทางทางมกชายเอ่อทางจากสิงคโปร์นะครับที่ที่เอ่อ เรียกว่ามาหาเราแล้วก็มามาคุยกับเรานะครับแล้วก็ได้ทำละครเรื่องนี้ครับ
มันเหมือนเป็นการตอบโจทย์แล้วเนาะเพราะเราก็อยากที่จะให้ความเป็นคอนเทนต์ไทย travel ไปทั่วโลก
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการร่วมมือกันอย่างชนิดที่ว่าถ้าเห็นจากเอ่อ นักแสดงแล้วก็จะจะคือเรียกว่าตัวท็อปทั้งไทยและตัวท็อปทั้งสิงคโปร์นะครับอันนี้ร่วมกันเลย มันว้าวมากๆครับ
คุณมิเชลบ้างคุณมิเชลค่ะ
No.
อะไรเนี่ย มา Oh, what is the best thing that you have one thirty-one as a partner?
What's the best thing?
Yes.
Oh my God. I think the friendship.
ว้า
Yeah, the friendship. And um, I mean, I'm working with some of my heroes, you know, like P A. I love his work, um, from films to Bad Genius and then Mad Unicorn. And then I'm also a big fan of Pichai's work, Master of the House. Um, so And then the young stars, like I'm so amazed at Mukda's performance because it's one of the most difficult roles. It's very difficult to play um, two roles. So, and I got to know all of them through work. And so I'm really very grateful for the friendship. Yeah. And I would love to work on more co-productions
อืม
with one thirty-one. Yeah, I, I just feel it. You know, it's chemistry. Yeah, so
ครับนี่น่าจะไม่ใช่เรื่องเดียวครับน่าจะมีอีก น่าจะมีอีกครับ
so sign the next contract soon.
โอเค
spoil มาแล้วอ่า มาถามนักแสดงกันบ้างดีกว่าพี่มุกดาค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นฝาแฝดครั้งแรก
ค่ะเรื่องนี้มุกก็รับบทเป็นฝาแฝดครั้งแรกค่ะ
ท้าทายยังไงบ้าง
รับบทเป็นหนึ่งเดียวกับเลอา ก็เป็นอะไรที่ยากมากๆ แล้วก็ท้าทายความสามารถตัวเองมากๆ ก็ได้ประสบการณ์จากเรื่องนี้เยอะมากๆค่ะในหลายๆด้าน แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมีอะไรที่ใหม่มากๆ ในเรื่องมันคาดเดาไม่ได้ในในอะไรหลายๆอย่าง ถึงแม้ว่าเออมันจะเหมือนแฝด แต่ว่าข้างในแล้วจริงๆอ่ะมันมีเนื้อหาอะไรต่างๆที่แบบอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็สนุกไปพร้อมๆกัน
นี่ก็คือกลับมาร่วมงานพี่เข้มอีกรอบคุณเข้ม่คะคุณเข้มไปไหนคะพี่เข้มเดิน
ใช
โอ้
หน้าคะ
อ่า
เข้มค่ะ
ครับ
ค่ะ ในเรื่องนี้แฟนๆจะได้เห็นเคมีของเข้มมุกดาทิศทางไหนบ้างเออ
มีได้ชมครับ มีได้ชมด้วยด้วยด้วยเราก็พอ part ที่อยู่ที่ไทยเราเราค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกัน แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ผมเชื่อว่าคนดูจะเอาใจช่วยในเรื่องของของความรักของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้เห็นจะแบบเฮ้ยเมื่อไหร่บอกสักทีบอกรักสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับในในในเรื่องนั้น
จะไม่บอกเหรอ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกเดี๋ยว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 ได้ลุ้นครับเดี๋ยวได้ลุ้นเดี๋ยวได้ลุ้น
เหรอ
ต้องต้องบอกว่าน่ารักมากและมีเสน่ห์มากครับ
ใช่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 
อันนี้ยืนยันครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเขาก็แบบเป็นสาย support นางเอกที่ดีนะใน
support ครับ support เมื่อเมื่อหนึ่งเดียวอยู่ในอันตรายเราก็พร้อมที่จะทะยานเข้าไปช่วยในเวลานั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
มาก
อื้อหือพยานนะ
ใช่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 โดยที่ค่อยโทรบอกนายว่านายผมไปนะ
อ่า
ไปก่อนพุ่งก่อน พุ่งก่อน
ยังไม่ต้องอนุญาตก็ไปแล้วใช่ไหม
เรื่อง ความอยู่รอดต้องมาก่อน ความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ
อ่าโอเค
อันนี้คุณเป็นโควิดหรือคุณเป็น
เป็นโควิดไงเป็นนายเขาเนี่ยเป็นนายเขาเออเป็นนายเขา
เป็นไงบ้างคะการร่วมงานกับช่องวันครั้งนี้
ดีมากสิ
เออ
ช่องวัน นี่ดีมากเลยต้องขอบคุณบอยมากขอบคุณไปหลายทีแล้วที่ที่ให้เกียรตินึกถึงที่นึกถึงเพราะว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้เล่นซีรีส์กับช่อง้วันใช่ไหมช่องวันนี้เป็น
ขอบคุณครับ โอ ย แหม
เป็นเป็นช่องอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมแล้วมันได้บทที่น่าสนใจอย่างที่บอกว่าเป็นบทครั้งแรกที่เล่นเป็นตัวเหี้ยขนาดนี้นะแล้วก็
เรา เราเราก็รออยู่ครับเราก็รออยู่ครับ ครับ
ได้ทำทุกอย่างเพื่อความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรไหมไทยจำชื่อนี้ไว้นะครับไหมไทยเราเล่นเป็นโกวิทโกวิทไหมไทยนะครับคุมทุกอย่างและนี่เป็นมือขวาของเราเข้มเข้มมือขวานะ
ครับ ครับนายครับครับ ครับนายครับนาย
และมีกะหรี่อยู่
ไม่ <laughs> นายผมว่าใช้คำนี้มัน soft กว่านี้ก่อนดีกว่า
เอาก็ตามเรื่องไง character เรา character เรา
ผู้ให้ผู้ให้บริการผู้ให้บริการ
ผู้ให้บริการทางเซ็ก
ใช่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 
นะสำหรับ
ใช่ใช่
อันนี้มันในใน character ใน character นะมันเนี่ยขนาดนี้มันถึงถึงดีใจไงได้ร่วมงานกับช่องวัน
โอ้ย ฮะ ครับ
ช่องอื่นไม่เคยมีใครให้เล่นแบบนี้ไงต้องขอบคุณบอยทีขอบคุณมาก
ฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คนอีกคนนึงที่เป็นคู่กับคุณคุณพี่ชายค่ะ พี่ชาย
เอาพี่ชายมา
ชายมา
พี่ชายกับพี่แพทแพทแพท
ขาขาค่ะ
พี่แพทครับ
yes sir ค่ะ
เป็นไงบ้างคะการร่วมงานกันครั้งนี้
ร่วมงานกันน่ะเหรอ ยังไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเลย
สิงคโปร์กับไทยอะ
สิงคโปร์
เอา
อ๋อ
กับไทยสิงคโปร์
พี่ก่อนเลยพี่ไป
เอาเลยเอาเลย
กับไทย
พี่ไปก็เอาเป่ายิงเฮ้ย
อ๋อเออ ไม่ได้เข้า
ไม่ใช่ no no no
<laughs> อ่าสนุกครับ สนุกมาก เป็นประสบการณ์ที่ใหม่มาก คือใช้ว่าไม่ได้ใหม่แค่ คือใหม่ทุกคนน่ะ กับประสบการณ์นี้ เพราะมันเป็นครั้งแรกกับการ collaborate ระหว่างสองประเทศ แล้วอย่างที่บอกไปคือวัฒนธรรมของของเราทั้งสองประเทศจริงๆ แล้วอาจจะใกล้เคียงกัน แต่มันมีความแตกต่างที่มันแบบพอไปถึง แล้วเราได้เข้าฉากได้ร่วมงานกันจริงๆอะเราถึงได้เห็นว่ามันมีมันมีมันมีความมันมี gap ของของวัฒนธรรมจริง ๆ แต่ความมหัศจรรย์คือมันสามารถที่จะมา blend ด้วยกัน แล้วไปในทิศทางเดียวกันได้ด้วยด้วยภาษาของการเล่าเล่าเรื่องที่มันสวยงามมากจริง
นี่เป็นครั้งแรกที่แบบที่ได้ร่วมงานแบบ ระดับอินเตอร์ด้วย
ใช่ครับ งานอินเตอร์ครั้งแรกในชีวิตเลย เลยแบบตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกที่ได้ได้มาร่วมงาน แล้วก็วันที่บินไปถึงที่สิงคโปร์วันแรกก็คือแบบ คือแบบตื่นเต้นคือเข้าฉากกับนักแสดงสิงคโปร์ทันทีเลยอ่ะ แล้วชายก็แบบต้องยังไงเนี่ยเขาแบบระดับอินเตอร์ระดับ professional กันหมดแล้วอ่ะ แต่มันสนุกเพราะว่าเขาแบบเขาน่ารักมากเขามาแบบเต็มที่เขาทำการบ้านมาเป็นอย่างดี แล้วพอถึงเวลาเข้าฉากปั๊บปึ้งคือตัวละครระเบิดใส่กันทันทีเลย
ให้ข้อมูลนิดนึง
อืมมาแล้วมาแล้ว
อินเตอร์ไม่อินเตอร์นะ พูดสามภาษาชายเนี่ยพูดสามภาษา ภาษาอะไรบ้าง
ภาษา ภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนด้วย
นี่ไม่ธรรมดา นี่ด้วย นี่ด้วย นี่ด้วย
นี่ด้วยครับ
นี่ด้วย นี่ก็สามภาษาอ่า
น้องแพทล่ะน้องแพท
ค่ะค่ะอะไรนะคะ ภาษาเดียวค่ะ ภาษาไทย อะไรนะคะฮะ
character เราในเรื่องนี้มันยังไง
เขาเรียกว่าเอ่อเอาง่ายๆเลยนะคะ เป็นเอ่อเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ professional ที่สุดในโลกค่ะ ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่ตัวละครที่แบบว่าจบแล้วรู้สึกว่าชนะมาก
อืม
รู้สึกว่าหนูชนะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง
character ที่แบบว่าเป็นตัวจี๊ดในเรื่องเลยไหม
คิดว่าพอไหว ใช่ พอไหว
คนเขียนบทบอก
ต้องดูจนจบ จะรู้ว่ามันคิดยังไง
ใช่
ดูจนจบ ดูจนจบ
สมมุติว่าถ้าเป็นเมนูอาหารก็อาจจะเป็นส้มตำปูปลาร้าพริกห้าเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
ส่วนเรื่องความสวยเซ็กซี่มันเป็นพื้นฐานของเราอยู่แล้ว
นี่
คือเรามีมาตั้งแต่ต้นฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย
นี่ ถูกต้องไหมนี่คือ
เลือกถูก
ตัวท็
อะไรนะคะ
คนแล้วอันนี้ถูกคนแล้ว
อปตัวท็อป
ประมาณภาพรวมประมาณนี้ค่ะ
casting เป็นอย่างดี
เอาสิงคโปร์บ้างสิงคโปร์บ้างสิงคโปร์บ้าง
Guys
Come on
สสวัสดีครับผมชื่อเปียเปิง
เปียปึงปัง
เปียเปิงปัง
เข้าไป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 ใกล้ๆ
ถาม
บอย
ค่ะ
บอยอยู่นะ
เป็นไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับ
มุกให้บอย
กับนักแสดงไทย
ให้พี่บอย
I, I feel it's great because uh, I've, I've worked with uh, Arisara Wong Charlie, I worked with uh, Pipe, and I've also worked with uh, P A also. So I, I feel very happy because I feel the standards have been met. I feel the younger generation are just as good. And uh, it's always nice to work with the Thai people. Uh, I say it from the bottom of my heart that they are very genuine and uh, they're very straightforward. So working with the Thais is always a good thing. Uh, as long as they keep the standards, I'm ever happy to work with them again.
Same question. Um, I, I guess it's, it's interesting because performing arts doesn't have a boundary. You know, as long as we are we come together in different language, different cultures, coming in to create something beautiful and amazing with such a beautiful script, collaboration. I hope that we have more, uh, whether it's it around the world or with Thailand, everybody. Um, it's great. And I really enjoyed my very first, this is my very first collaboration with Thailand, and I hope that we have more.
Wow.
Come back for more. Thank you.
慧芳姐。
我用我用华语啊。呃，我是第一次跟泰国一起合作的，我跟很多国家都合作过，但是泰国是第一次。然后我会觉得这样的一种交流呢，对于我们这个影视影视业哈，是一个很好的一个呃很健康的一个举动。所以大家都可以互相交流，然后知道彼此的强项跟弱点，然后互相的配合，这对我们讲就增长了一些新的一些合作的方式。所以我希望以后也是更多这样的合作的话，把我们这个影视业哦提升上来。嗯。
Why we don't miss, we cannot miss this series
Yeah.
Why?
Why? Okay, he represent.
He represents
He represent. Yes.
Yeah, P A.
Why you cannot miss this series? I tell you, I tell you very honestly, you have very good actors in this show, myself included. <laughs> So you have, you have the old, you have P A, we have HongHuifang, all the way to the very young actors, uh, even that girl who came over to Singapore to play the young uh, Neng Diao. Uh, we even have uh, Singapore's representative Gladys Ng. I think they all did a very good job. Um, and uh, this, this question has actually got to be for P War. Uh, he directing all of us would know the efforts uh, and the hard work that we put into the show. So what you will see in this show is a very good collaboration between the Thais and the Singaporeans. So you must watch Twin. You must watch Twin Rancang Winanda.
ครับ ครับผมอ่าพี่หมอ
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ทั้งสามคนฝากซีรีส์หน่อยว่า ในในภายใต้ความที่แบบว่าแอคชั่นต่างๆคุณอยากส่ง message อะไรคนดู
ต้องบอกว่ามันมันสนุกมากแล้วมันใหม่มาก แล้วก็เป็นอะไรที่เราเราได้เรียกว่าเอ่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างไทยกับสิงคโปร์นะครับ ถึงแม้เราจะเป็นเอ่อเรียกว่าเอเชียเหมือนกันประเทศติดกัน แต่มันก็มีความทั้งแตกต่างและเหมือนอะไรกันอยู่ แล้วก็มันมันมันผมว่ามันดีมากๆที่เราได้ได้ได้ explore แล้วก็ได้ได้เรียนรู้ซึ่งซึ่งกันและกัน แล้วมันในเรื่องที่แบบมันเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใหม่เนาะมันไม่ธรรมดานะ
ครับ
แล้วก็ใช่ไหมครับคุณ <laughs> จากผู้เขียนบทนะฮะ ก็เอ่อโอ้โห งัดไม้เด็ดออกมาเต็มที่อยู่เหมือนกันนะครับ ในเรื่องราวของการ twist and turn อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็พี่หวอก็ฝากผลงานมาเยอะแยะมากมายนะครับ <laughs> ที่โอ้โห หลาย ๆ เรื่องก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่าสนุกมาก ๆ พี่หวอมีอะไรจะฝากไหมครับ
อ่าก็มันอาจจะดูถ้าเราดูผิวเผินมันอาจจะดูเหมือนจะดูยากมีการพูดภาษาอังกฤษอะไรกันเยอะแต่ผมว่ามันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นในเรื่องมันคือเป็นเรื่องของคนที่ค้นหาตัวเองเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวผมว่ามันมัน basic นะครับมันเป็นสิ่งที่ universal อยู่แล้วทุกคนเข้าใจได้ในเรื่องนี้ครับ
เอ่อเสริมนิดเดียวค่ะ มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่รักชีวิตตัวเอง ไม่ชอบตัวเอง เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จนเมื่อเราได้ไปอยู่ในอีกชีวิตหนึ่งของเขาที่เรามองว่ามันดีเหลือเกินอ่ะ เราถึงได้เรียนรู้ว่าชีวิตตัวเราเองอ่ะมันดีที่สุด อันนี้คือ message ที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้
ปิดจบได้ดีมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่เชนคะ